สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาร์คเบเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Scholar สาย Serpent Bubble เป็นสายย่อยที่พัฒนามาจากสาย Triple Bolt อีกทีหนึ่ง โดยสำหรับสายนี้นะครับจะเน้นใช้สกิล Cold Bolt ซึ่งเป็นสกิลธาตุน้ำเนี่ยเป็นหลักเลย อีกทั้งนะครับจากเดิมที่เราจะสามารถร่าย Bolt โจมตีศัตรูได้ สาม ทางนะครับ ก็จะเพิ่ม Serpent Bubble เข้าไปอีก หนึ่ง ทาง รวมแล้วเป็น สี่ ทางนั่นเองฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าในเรื่องของ damage นั้นจะสุดได้มากแค่ไหนนะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line at แอด จูบิโกนะครับ
โดยสำหรับ Scholar สาย Serpent Bubble นี้นะครับก็จะมีลักษณะการ build ที่คล้ายๆกันกับ High Wizard สาย Water Element เลยครับ แต่ว่าก็จะแตกต่างกันตรงที่ High Wizard นั้นก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการ Crowd Control แล้วก็การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ว่า Scholar นั้นก็จะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่ชื่นชอบการล่าบอสหรือว่าการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกัน Scholar สายนี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์กว่านั่นเองแหละครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสายนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการมาดูในส่วนของการอัพ status กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับ status ที่เราจะอัพนำมาเลยนั่นก็คือค่า Int ครับ เป็นค่าที่จะช่วยเพิ่มค่า เอ็ม เอ ที เค ให้กับตัวละครหลักของเราเนี่ยได้เยอะที่สุด รองลงมาก็คือค่า Dex แล้วก็ค่า Luck ครับ ทั้งสองค่านี้นะครับก็มีความสามารถในการเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เหมือนกัน อีกทั้งนะครับค่า Dex เนี่ยก็ยังจะช่วยเพิ่มในส่วนของการลดร่ายด้วยเล็กน้อย ถึงแม้ว่า Scholar นั้นจะไม่ค่อยมีสกิลที่มีระยะเวลาในการร่ายมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อัพมาเผื่อไว้ก็ดีครับ ทั้งนี้นะครับในส่วนของค่า Luck เนี่ยหากใครที่เน้น damage เป็นหลักนะครับก็สามารถที่จะอัพค่านี้ได้ เพราะว่าก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เหมือนกัน แต่หากใครนะครับอยากยืนได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเอาแต้มในส่วนของตรงนี้ไปอัพค่า Vit ก็ได้ครับ มาต่อกันที่ส่วนของการอัพสกิลนะครับ โดยในส่วนนี้ผมขออนุญาตแนะนำแต่เฉพาะสกิลที่สำคัญสำคัญสำหรับสายนี้เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลแรกครับ นั่นก็คือ Cold Bolt เป็นสกิลสร้างความเสียหายที่เราจะใช้งานตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปจนถึง late game กันเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับในอนาคตเนี่ยก็จะไม่ได้มีสกิลโจมตีใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แต่สกิลที่เราจะทำการอัพนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นสกิลที่จะทำให้สกิล Cold Bolt สามารถสร้างความเสียหายได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยสำหรับสกิลแรกนะครับที่ทำให้สกิล Kobold นั้นสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Passive Skill Double Crash นั่นเอง เป็น Passive Skill ที่เมื่อเราใช้งานสกิล Kobold แล้วนะครับก็จะทำการไล่ Kobold อีกหนึ่งชุด ไปทำการโจมตีศัตรู เพียงแต่ว่าชุดที่ สอง นี้จะสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชุดแรก เท่ากับว่าชุดแรกที่สร้างความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์บวก แปดร้อย ชุดที่ สอง ก็จะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์บวก สี่ร้อย นั่นเองครับ สกิลต่อมาครับที่ช่วย boost damage ให้เยอะเหมือนกันอีกทั้งก็ยังช่วย boost damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ได้อีกด้วย นั่นก็คือสกิล Deluge ครับโดยความสามารถของสกิลนี้นะครับก็คือจะเป็นการวางพื้นน้ำนะครับในพื้นที่ที่กำหนด ซึ่งหากตัวเรานะครับรวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ยืนในพื้นที่นี้ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายธาตุน้ำได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งนะครับหากมีศัตรูที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับที่จะติด slow ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ สกิลต่อมานะครับที่เราจะทำการอัพเป็นสกิลในช่วงคลาสสามที่เปลี่ยนเป็น Scholar แล้วครับ นั่นก็คือ Passive Skill Spirit Devastation โดยความสามารถของ Passive Skill นี้นะครับก็คือจะช่วยเพิ่ม Magic Damage หรือว่าพลังโจมตีเวทอย่างถาวร ให้กับตัวละครหลักของเราเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อีกทั้งหลังจากที่เราทำการสร้างความเสียหายเวทให้กับศัตรูไปแล้วนะครับศัตรูตัวนั้นก็จะถูกลด เอ็ม เดฟ หรือว่าพลังป้องกันเวทลงเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาทีครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายที่เราจะทำการอัพนะครับเป็น Passive Skill ที่มีชื่อว่า Elements Insight ครับโดยความสามารถของ Passive Skill นี้ก็คือเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายเวท ก็จะช่วยเพิ่ม damage ธาตุดินน้ำลมไฟให้กับเราเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที สามารถที่จะ stack ได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน สี่ stack ด้วยกันทำให้โดยรวมแล้วนะครับก็จะช่วย boost damage ธาตุดินน้ำลมไฟให้กับเราอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวละครับ มาดูในส่วนของ Equipment หรือว่าของสวมใส่กันบ้างครับ เริ่มต้นที่ Weapon หรือว่าอาวุธนะครับ ผมเลือกใส่เป็น Serpent Staff เป็นคาถาที่จะเริ่มใช้งานได้ในช่วงเลเวล หนึ่งร้อย นะครับ โดยความสามารถนอกเหนือจากการบวก base MATK ให้ตัวละครได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีศัตรูด้วยสกิลธาตุน้ำ ก็จะทำการ Auto Cast Serpent Bubble นะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแบบไร้ธาตุให้กับศัตรูเป็นจำนวน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกัน แต่สกิลนี้นะครับก็จะมี cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนอกจากนี้นะครับก็ยังจะช่วยลด Fix Cast ของสกิลธาตุน้ำทั้งหมดลงอีกด้วยเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน หากเราทำการบวก หก นะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage สกิลธาตุน้ำเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก สิบ นะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage สกิลธาตุน้ำเข้าไปอีกเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน สุดท้ายนะครับกับการบวก สิบห้า จะทำให้ Serpent Bubble สามารถที่จะสร้างความเสียหายเวทให้กับ monster ประเภท Demi Human หรือว่าผู้เล่นด้วยกันได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนของชุดเซตกันบ้างนะครับที่จะประกอบไปด้วยส่วนเสื้อส่วนผ้าคลุมแล้วก็ส่วนรองเท้า ผมเลือกใส่เป็นเซต sprint ครับเซตที่ในแต่ละส่วนนั้นก็จะมีความสามารถในการช่วยลดค่าร่ายนะครับแล้วก็บวก เอ็ม เอ ที เค แต่หากเราสามารถที่จะใส่ได้จนครบทั้ง สาม ชิ้น ก็จะมีเอฟเฟกต์เซตที่จะช่วยบวกค่า Max เอช พี Mana ลด Global Cooldown แล้วก็ช่วยเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค Damage หรือว่าพลังโจมตีเวทนะครับให้กับตัวละครเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ จบในส่วนของชุดเซตไปแล้ว เรามาดูในส่วนของประดับกันบ้างครับ แน่นอนแหละครับว่าเราก็จะต้องเลือกใส่เป็นประดับที่มีความสามารถในการที่จะบวก เอ็ม เอ ที เค หรือว่าพลังโจมตีเวทให้รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะเลือกเป็นประดับที่มีความสามารถในการที่จะช่วยลดร่ายด้วย ก็สามารถที่จะหยิบมาใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะช่วย balance ให้เรามีทั้ง damage แล้วก็สามารถที่จะใช้สกิลในเวลาที่รวดเร็วได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะครับก็คือส่วนแฟชั่นต่างๆ ที่จะประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตา ส่วนปาก ส่วนปีก แล้วก็ส่วนชุดแฟชั่นนะครับ พยายามหา สาม option ครับ option แรกก็คือความสามารถในการลดสกิล global cooldown นะครับ option ที่ สอง ก็คือช่วยเพิ่มสกิล damage แล้วก็ option ที่สามนะครับกับการโจมตีเวทแบบไม่สนเกราะ ส่วนค่าร่ายเนี่ยไม่ต้องหาเยอะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีความจำเป็นสำหรับ Scholar สักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันมีติดมาให้จริงๆเนี่ยก็พยายามหาเป็นค่า Fix Cast Time นะครับ มาต่อกันที่ส่วนของการ์ดครับ เริ่มต้นกันที่การ์ดอาวุธนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าผมก็จะยังคงเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะทำให้เรานั้นสร้างความเสียหายให้กับ monster หรือว่าบอสตามธาตุเผ่า แล้วก็ขนาดได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสำหรับใครนะครับที่เน้นบิวสายนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกัน การ์ด Hydra แล้วก็ Skeleton Worker หรือว่าคนเหมืองเนี่ยก็เป็นการ์ดสองใบที่สำคัญมากๆครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ์ดอื่นๆที่ช่วย boost damage ให้กับสายนี้ได้ค่อนข้างดี เริ่มต้นกันที่มินินางเงือกครับที่เราสามารถที่จะหาได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย เพราะว่าเป็นมินิตัวแรกๆนะครับที่เราสามารถที่จะเริ่มไปตีได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม แต่เราจะสามารถใช้งานได้อย่างจริงจังเนี่ยก็คือในช่วง late game ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเริ่มวางแผนไว้ตั้งแต่ช่วงเนิ่นๆนั่นเอง ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับก็มีความสามารถในการบวก damage ธาตุน้ำให้ได้เยอะที่สุดในบรรดาการ์ดทั้งหมดของเกม Ragnarok Origin ในตอนนี้เลยก็ว่าได้การ์ดใบต่อมานะครับก็คือไม้โยกหรือว่า High Grace General นั่นเองครับ เป็น mini boss อีกหนึ่งตัวนะครับที่เราสามารถที่จะไปเริ่มตีได้ในช่วงกลางเกม โดยความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือจะช่วยบวก เอ็ม เอ ที เค ให้ได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่สามารถบวก เอ็ม เอ ที เค ได้เยอะที่สุดในบรรดาการ์ดทั้งหมดใน Ragnarok Origin ตอนนี้อีกด้วย สุดท้ายนะครับก็คือ Ancient Stoop หรือว่า Mini Boss King Stoop นั่นเองครับเป็นการ์ดที่สามารถที่จะช่วยลด Fix Cast Time ได้เยอะที่สุดในเกมนี้นะครับและหากเราทำการ Awake ไปได้มากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งบวก เอ็ม เอ ที เค ให้กับเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นอีกด้วยครับ มาดูในส่วนของเสื้อกันบ้างครับ ผมเลือกใส่เป็น Baby Desert Wolf ที่ทำการ Awake สาม นะครับ ก็จะช่วยบวกในส่วนของค่า Int แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ให้กับเราได้อีกด้วย แต่ว่าตัวเนี่ยก็จะค่อนข้างบางนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่อยากยืนได้ดีกว่านี้หน่อย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใส่เป็นการ์ดที่ช่วยบวก Max เอช พี ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าการ์ดที่ช่วยเปลี่ยน Attribute ของตัวเกราะให้กลายเป็นธาตุต่างๆได้ครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของผ้าคลุมครับ ผมเลือกใส่เป็น Fedora การ์ดที่ช่วยบวกในส่วนของค่า Int แล้วก็ช่วยลด Variable Cast Time ลง ซึ่งหากเราทำการ Awake นะครับก็จะลด Variable Cast Time ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลด Damage เวทที่ได้รับลงได้อีกด้วยครับ ส่วนของรองเท้าครับ ผมเลือกใส่เป็น Werlyt Card หรือว่าการ์ดหมาเน่าครับ การ์ดใบนี้เนี่ยบวกทั้ง Max เอช พี แล้วก็ช่วยเพิ่ม mana นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างดี แล้วก็หาได้ค่อนข้างง่ายครับ ในส่วนของประดับครับ ผมเลือกใส่เป็นผ้าคลุมดำที่มีความสามารถในการบวก เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ช่วยเพิ่ม M Damage ยิ่งเรา Awake เยอะนะครับ ก็จะยิ่งได้ในส่วนของ สอง ค่านี้เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่หากใครนะครับที่อยากเน้นบวกในส่วนของ damage ธาตุน้ำโดยตรงเลย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใส่เป็นการ์ดมาลินได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการ์ดมาลินนะครับจะสามารถบวก damage ธาตุน้ำให้กับเราได้สูงสุดเป็นจำนวน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการ์ดหนึ่งใบนะครับหากเราทำการ Awake เต็ม แต่ว่าในเซิร์ฟ เอ็น เอ เนี่ยการ์ดใบนี้มีการเปลี่ยน status นิดหน่อย ซึ่งผมไปเช็คในเซิร์ฟอื่นๆนั่นก็คือเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันยังคงมี status เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือช่วยเพิ่ม damage ธาตุน้ำสูงสุดเป็นจำนวน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกไปครับ และสำหรับการ์ดส่วนหมวกนะครับผมเลือกใส่เป็น Elder Bureau ครับการ์ดที่มีความสามารถในการบวกค่า Int แล้วก็ช่วยลด Variable Cast Time ให้กับเราเนี่ยได้สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว หากเราทำการ Awake สาม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่เน้นเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกัน แล้วกลัวจะติด Crowd Control อย่างเช่นการติดใบนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใส่เป็นมาดุกที่บวกค่า Int ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ช่วยป้องกันสถานะใบนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของระบบ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองนั่นเอง โดยสำหรับเฟืองแรกนะครับที่เหมาะสำหรับสายนี้เป็นอย่างมากแน่นอนละครับว่าก็ต้องเป็น Cobalt Boot Protocol ครับ เป็นเฟืองที่เมื่อเราใช้สกิล Cobalt ไปแล้วนะครับก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำการเรียก Meteor ที่จะทำการสร้างความเสียหายเวทธาตุน้ำให้กับศัตรูตัวนั้นเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อีกทั้งก็ยังมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ในช่วงระยะเวลา หก วินาทีครับ เฟืองต่อมาครับเป็นเฟืองที่บังคับมีเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Triple Cast นั่นเองครับที่จะทำการไล่โบะออกมาอีกหนึ่งชุด โดยโบะชุดนี้นะครับจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบะชุดแรก นั่นเท่ากับว่าถ้าโบะชุดแรกนะครับสร้างความเสียหายที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ โบะชุดนี้นะครับก็จะสร้างความเสียหายที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เรียกได้ว่ารุนแรงกว่า Passive Skill ที่เราทำการอัพมาซะอีกนะครับดังนั้นนะครับหากใครที่จะเล่นสายนี้เฟืองนี้เนี่ยจึงกลายเป็นเฟืองที่สำคัญมากๆครับ เฟืองต่อมาครับเป็นเฟืองที่จะทำให้ Scholar ที่เป็นอาชีพที่เน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว สามารถที่จะเคลียร์ลูกน้องบอสเป็นจำนวนมากได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือเฟือง Disturbing Domain นั่นเอง เป็นเฟืองที่เมื่อเราทำการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายเดี่ยวนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบอีกด้วย ซึ่งความเสียหายเนี่ยก็จะเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของศัตรูตัวที่เราทำการโจมตีนั่นเอง แต่ว่าความเสียหายเนี่ยก็จะไม่เกิน สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทของตัวละครหลักของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูเฟืองอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกครับ นั่นก็คือ Bloodthirst เป็นเฟืองที่เหมาะสำหรับสายที่เน้น one hit อย่างเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยความสามารถของเฟืองนี้ก็คือหากเราทำการโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเฟือง Core Overload ครับ เป็นเฟืองที่ boost damage ได้ดีที่สุดในบรรดาเฟืองทั้งหมดในหน้า Basic Skill ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็มีโอกาสที่จะลด damage ของเราลงด้วยเช่นเดียวกัน อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งใครนะครับที่เป็นสายเสี่ยงดวง หรือว่ามีความรู้สึกว่าจากประสบการณ์ที่ได้ใช้งานเฟืองนี้มา ส่วนใหญ่มันมักจะเพิ่มมากกว่าลด ก็สามารถที่จะหยิบเอาเฟืองนี้ไปใช้งานได้ครับ สำหรับภาพรวมนะครับ Scholar เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว ถึงแม้ว่าจะมีสกิลโจมตีที่เอาไว้ใช้หากินเพียงแค่สกิลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสกิล Bolt ต่างๆ ซึ่งสาย Serpent Bubble ที่เน้นใช้สกิลธาตุน้ำนี้ ก็จะใช้สกิล Cold Bolt เป็นสกิลธาตุหลักตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปจนถึงช่วง late game กันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Cold Bolt ของ Scholar เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกว่าของ High Wizard เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เพราะมี Passive Skill ที่จะช่วย Double Crash ทำให้สกิล Bolt นั้นออกมาได้ครั้งละ สอง ชุด ซึ่งหากเราใส่ Verus Core หรือว่าเฟือง Triple Crash เข้าไปอีกนะครับ ก็จะทำให้ Bolt ออกมาเป็นจำนวน สาม ชุดต่อการร่ายสกิล หนึ่ง ครั้ง ซึ่ง damage รวมก็จะเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ซึ่งหากเทียบกับสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวที่รุนแรงที่สุดของอาชีพ High Wizard อย่างสกิล Water Ball damage เนี่ยก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่า Scholar เนี่ยจะไม่ได้มี Passive ที่ช่วยบวก Counter Damage รวมไปถึงช่วยเพิ่ม damage เวทอย่างถาวรเป็นจำนวนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือน High Wizard แต่ก็มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม damage เวท แต่ว่าอาจจะต้องมีการเก็บ stack สักเล็กน้อย อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะลดเกราะเวทของศัตรูลงได้ ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการโจมตีเวทของเราได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงในส่วนของสาย Serpent Bubble กันบ้างนะครับ ด้วยความที่สายนี้เนี่ยเปลี่ยนจากการใช้อาวุธประเภทสมุดนะครับมาเป็นไม้กระทา เพราะฉะนั้น base เอ็ม เอ ที เค เนี่ยจึงสูงกว่าปกติ อีกทั้งนะครับก็ยังมีความสามารถพิเศษตรงที่เมื่อเราใช้สกิล Cold Bolt โจมตีศัตรูนะครับก็จะทำการปล่อย Serpent Bubble ที่จะทำการสร้างความเสียหายเวทแบบไร้ธาตุเป็นจำนวน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรู และหากเราทำการตีบวกคาถานี้ไปจนถึงบวก สิบห้า นะครับ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับ monster หรือว่าบอสประเภท Demi Human หรือว่าผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นจำนวน สองร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้สายนี้นะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าสายอื่นที่จะยังคงเลือกใช้สมุดเวทเป็นอาวุธหลักอยู่ อีกทั้งนะครับหากเราใส่ Element Score หรือว่าใบเคลือบธาตุน้ำเข้าไป ก็จะยิ่งทำให้การสร้างความเสียหายนั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก เพราะจากเดิมนะครับที่เราจะไล่โบลต์เป็นจำนวน สาม ชุดใส่ศัตรู โดยชุดแรกที่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ชุดที่สอง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดที่สาม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแล้วนะครับ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มได้อีกจาก Serpent Bubble เป็นจำนวน สามร้อย ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หากทำการโจมตี monster หรือว่าบอสประเภท Demi Human จึงทำให้สาย Serpent Bubble นั้นหากเทียบกับสายอื่นแล้วนะครับ ก็จะเป็นสายเดียวเลยครับ ที่จะโจมตีศัตรูได้ด้วย damage ถึง สี่ ชุด ด้วยการไล่สกิลเพียงครั้งเดียวครับ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับ โดยสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพที่เน้นโจมตีเวท แล้วก็เอาไปใช้ในโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควร เพราะโดยปกติแล้วนะครับ Scholar เนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ในโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้อย่างรุนแรง มี Passive Skill ที่ช่วยลดเกราะเวทของศัตรูลงนะครับ และถ้าบวกความสามารถของตัวอาวุธ Serpent Staff อันนี้เข้าไปนะครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับ monster หรือว่าบอสประเภท Demi Human หรือว่าผู้เล่นด้วยกันได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ในเรื่องของการเอาไปใช้ล่าบอสเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีครับ ด้วยความที่สายนี้เนี่ยเน้นเล่นในช่วง late game อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบอสในช่วง late game ที่เป็นธาตุไฟ ไม่ว่าจะเป็นคิเมรา Mutant Dragon หรือว่าอีฟริกสายนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บ เอ็ม วี พี เนี่ยได้ง่ายๆเลยทีเดียวครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Scholar สาย Serpent Bubble ที่เน้นใช้สกิล Cold Bolt หรือว่าสกิลธาตุน้ำในการโจมตีศัตรูนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครนะครับอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ